นครเรานะคะ ชมรมสิงหนคร ชมรมวูดบอลก็มีสองชมรมนะคะ ก็คือชมรมวูดบอล สิงหนครนะคะวัดเขาน้อยกับชมรมวูดบอล วัดถนนม่วงงามนะคะของเรามีสองสนามที่มาตรฐานนะคะ แล้วก็ดีใจที่สงขลานะคะ ได้ได้ได้เขาเรียกว่าให้เกียรติให้เกียรติ สิงหนครได้เป็นเจ้าภาพในการคัดเลือกในระดับ ระดับที่ที่มีมาตรฐานแล้วก็ มีมีพ่อแม่พี่น้องที่ที่น่ารักได้มาเยี่ยมชมสนาม หากเหลือประการใดก็บอกกล่าวแล้วก็แนะนำกันได้นะคะนั้น ลูกก็ขอให้ ท่านนะคะ โชคดีประสบความสำเร็จนะคะ พัฒนาแล้วก็มีความตั้งใจแล้วก็แล้วก็ ให้เป็นขวัญและกำลังใจแล้วก็ให้เป็นเขาเรียกว่า เป็น เป็นขวัญกำลังใจเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้กับลูกหลานต่อไปในอนาคตขอบคุณค่ะ
ไปสักระยะนะครับ เกี่ยวกับกติกาแต่เมื่อกี้ ป้าประสงค์ที่คัดเลือกวันนี้คุณมาริยามซึ่งจะเป็นเจ้าหน้าที่พระอำเภอสิงหนครได้ชี้แจงไปแล้วนะครับ ซึ่งจะมีการแข่งขันเมื่อคัดตัวได้ก็ส่งไปแข่งขันกีฬานันทนาการแห่งชาติที่จังหวัดกระบี่วันที่สองถึงห้าแต่คิดว่าฟุตบอลคงจะ แข่งในวันที่ สามสี่นะครับสามสี่อยู่ในกลางรายการ ซึ่งเดิมมันมีกีฬาประเภทกีฬานันทนาการเนี่ยมีสี่สี่ประเภทกีฬาแต่ตอนนี้ตัดเหลือเก้าประเภทกีฬาครับ
สนเสริม รองนายกเทศมนตรีเมืองสิงหนคร ประธานในพิธีเปิด กับผมนายวิทยาเสนทองประธานชมรมฟุตบอลสิงหนคร ในนามของสมาชิกชมรมฟุตบอลในจังหวัดสงขลา ที่เข้าร่วมแข่งขัน ขอขอบคุณท่านรองนายกเทศมนตรีเมืองสิงหนคร ที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาฟุตบอล และนันทนาการผู้สูงอายุในวันนี้ ความเป็นมา นายโรจน์ประสงค์วงศ์ประธานชมรมกีฬาฟุตบอลรักสงขลาได้รับมอบหมายจากสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสงขลา ให้จัดการแข่งขันคัดตัวนักกีฬาผู้สูงอายุเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาและนันทนาการที่จังหวัดกระบี่ทุ่งฟ้าเกม ประเภทการแข่งขัน มีประเภทบุคคลชายบุคคลหญิงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ที่ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า แล้วอย่างน้อยสองเข็ม การแข่งขันในครั้งนี้ชมรมกีฬาฟุตบอลรักสงขลาให้เกียรติใช้สนามกีฬาฟุตบอลวัดเขาน้อยของชมรมฟุตบอลสิงหนครเป็นสนามแข่งขันครั้งที่หนึ่งในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่วนในครั้งที่สองจะไปใช้สนามฟุตบอลนาทวีอำเภอนาทวีเป็นสนามแข่งขันในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
วิเศษแก่กองกิเลสทำคนให้เป็นคน
เรียน
ผล
ประธาน
ของการฝึกตน
ครับ สโมสร
เล่น
ฟุตบอลนะครับสนามฟุตบอลสิงหนคร
กีฬาสากลตะละลา เล่นรวมกำลัง
ผมขออนุญาตแนะนำตัว
กันทั้งพวก
นะครับผม
เอาใจสะดวกไม่ใช่ชั่ว
นายนำเกียรติ นะครับรองนายกเทศมนตรีเมืองสิงหนครวันนี้นะครับได้รับมอบหมาย
ไม่ว่างานหรือเล่นเป็นไม่กลัวร่วมมือกันทั่วก็ใช่อยู่ ฮึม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 กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษฮ่า ให้ฮ่า ให้กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษแก่กองกิเลสทำคนให้เป็นคน ผลของการฝึกตน เล่นกีฬาสากลตะละลา